แต่ส่วนตัวถ้าถามส่วนตัว
เอาตัวคุณเลย
ผมเป็นคนรับได้กับเรื่องโอน ผมไม่สนหรอกว่าไอ้บิสโซลี่ไอ้คริสปิมไอ้
อ๋อ
เคนนี่ดูเกาหรือว่าใครต่างๆเคนนี่ดูเกานี่ลูกครึ่งอันนี้ว่ากันไป
อ่า โอเค
ไอ้ตัวที่แบบเอามาจากต่างประชาติแล้วโอนมาเล่นทีมชาติไทยเนี่ยแล้วเล่นได้ดีเอเวอร์ตันกอนซาเวสอะไรเงี้ยพาสมมตินะลองจินตนาการภาพก่อนว่า ไอ้ถ้าเราโอนมาสัก3ตัวแล้วมันดันพาเราไปบอลโลกได้อะ ผมไม่สนใจวิธีการหรอกผมดูแค่ผลลัพธ์แล้วว่าถ้าไทยไปบอลโลกโดยที่มีตัวโอน3ตัวยืนร้องเพลงชาติถ่วงงาร้องได้บ้างร้องไม่ได้บ้าง
อืม อ่าอ่า
อ่ะแต่เห็นธงชาติไทยอยู่ในบอลโลก ผมว่าเรื่องนี้มันจะพลิกปล่อยศาสตร์แล้วก็พลิกฟุตบอลประเทศไทยไปเลย
ผมมองแบบนี้ โอนไม่โอนก็ได้แต่คนนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วทำให้มันเปลี่ยนแปลงวงการผมยกตัวอย่างเอาเห็นภาพชัดเลยโค้ชเช
เออ เออ
อ่า
โค้ชเชยองซองเนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงได้สัญชาติเขาเพิ่งได้สัญชาติไทยตอนได้โอลิมปิกล่าสุดนะเหรียญโอลิมปิกล่าสุดคือเขาได้นามคนไทยนะแต่เรารู้ว่า
ไม่นานไม่นานเออไม่นาน เออ ไม่ใช่ที่ปารีสนะครั้งก่อน
ที่ปารีสเนี่ยครั้งเพิ่งได้ในฐานะคน
ที่ปารีสเพิ่งได้เหรอเขาได้ไปก่อนแล้วไม่เหรอ
ไม่ฐานะคนไทย
อ๋อ
อืมอืม
ฐานะคนไทยครั้งแรก
เขาได้เหรียญเขาเป็นโค้ชเหรียญทอง
ก่อนหน้านี้เขาเป็นโค้ชเกาหลีแต่ครั้ง
อ่าอ่า
เป็นในนามเกาหล
ล่าสุดเนี่ยี น้องเทนนิสบอกโหดีใจมากเพราะว่าโค้ชเชก็เป็นคนไทยแล้ว
เออ อ่า
หนูก็เป็นคนไทยแล้วก็ได้พร้อมกัน
อ่า
แต่ก่อนหน้านี้เขาได้แล้วผมจะบอกว่านี่แหละสิ่งที่ผมอยากบอกคือเรื่องของการโอนสัญชาติเนี่ยมันไม่ใช่มาแล้วมันนักบอลมันมีเวลากี่ไม่เกิน20 ปีนะในการช่วยชาติ
เออ เออ
ดังนั้นมาแล้วเนี่ยเขาต้องทิ้งอะไรให้เรา ไม่ใช่
อ่า
มาแล้วปุ๊บ
อืม
มา
ทำงานแล้วก็ไป
กอบโกยมาได้ปุ๊บแล้วก็ไปอันนั้นไม่ได้
เออ เออเออ
อ่า
เออ